แต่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  นะ อ่ะวันนี้แอดมินตั้งชื่อคลิปให้ว่า เป็นอ่า เรียกว่า เรียกว่าคลิป เฮียส้มผสมพันธุ์ไดโนเสาร์ แดงนะครับ นะ เฮียส้มผสมพันธุ์ไดโนเสาร์แดงนะครับ ที่ต้องตั้งชื่ออย่างนี้นะฮะเพราะว่านี่ครับ ไอ้ม็อบติ่งส้มฮะไอ้ม็อบมุ้งมิงครับมันปลุกไม่ขึ้นแล้วฮะ นะ ปลุกไม่ขึ้นแล้วครับ จะอาศัยพลังติ่งส้มเนี่ย นะไม่สามารถที่จะล้มลุงตู่ได้ครับ ทีนี้มันก็เลยเล่นทุกวิถีทางนะฮะ นะไปขอยืมเสื้อแดงมาหน่อยสิยืมพลังเสื้อแดงมาหน่อยสิ ยืมขี้ข้าทักษิณมาหน่อยสินะ มาเป็นพลังหน่อยสิซึ่งจริงๆมันมาตั้งนานแล้วล่ะครับมันผสมพันธุ์กันตั้งนานแล้วแหละ ตั้งแต่ม็อบที่สนามหลวงเนี่ยนะฮะที่มันบอกไปจะบุกธรรมศาสตร์ตอนนั้นก็นปชมาเพียบขนคนมาเพียบเลยจากเชียงใหม่เชียงราย ก็ผสมพันธุ์เรียบร้อยแต่ว่าก็ กลับไปเรียบร้อยนะครับผสมพันธุ์กันได้ข้ามคืน นะข้ามคืนเสร็จก็กลับ อันนี้มาใหม่ฮะ <laughs> มาขอแรงใหม่มาโหนศพขอแห่ศพหน่อย ที่แอดมินต้องร้องเพลงแต่แด้แด้แต่แต่เนี่ยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันไม่มีศพให้แห่ครับมันก็เลยไปปลุกผียืมผีเสื้อแดงขอมาแห่หน่อยฮะ <laughs> ไม่มีศพให้แห่ครับ นะ ก็เนี่ยมีภาพลงศพเห็นไหม มีภาพลงศพเห็นไหมไปขุดมา ขุดมาเสื้อสมัยเสื้อแดงตายกี่ศพไปขุดมาให้หมด ไม่เกี่ยวอะไรกับลุงตู่ก็ไม่รู้ <laughs> นะไม่เกี่ยวอะไรกับลุงตู่วะเออไปขุดมาให้หมดเลยศพเสื้อแดงมีกี่ศพขุดมาให้หมด นะออกมาพูดปลุกปั่นเยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ยศพเสื้อแดงไม่ได้รับความยุติธรรมฟื้นฟูขึ้นมาฟื้นฟูขึ้นมานะครับเพราะว่าไอ้พลังติ่งส้มนี่มัน นะไม่เพียงพอนะครับ นะก็หวังจะ พึ่งเสื้อแดงนะ ซึ่งนะครับ อันนี้มันบอกอะไรรู้ไหมฮะ ก็บอกว่าทั้งเฮียส้มทั้งไดโนเสาร์แดงก็เป็นขี้ข้าทักษิณไงครับ ที่มันบอกว่าอะไรนะก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณตอนที่แอดมินด่ามันใหม่ๆอ่ะบอก เอ้ยเนี่ยไอ้ติ่งส้มเนี่ยมันก็สุดท้ายมันก็ขี้ข้าทักษิณไอ้พวกนี้มันก็ว่าด่าแอดมินว่าก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณ <laughs> ตอนนี้มันก็ ก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณเองครับนี่ฮะมันถือธงทักษิณมาเลยครับ <laughs> นะใครกันแน่ครับก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณนะเออเห็นไหมฮะ ชัดเจนไหมครับสิ่งที่แอดมินเคยพูดมานานแล้วตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งเลย ว่าไอ้พรรคสีส้มเนี่ยมันคือขี้ข้าทักษิณ นะสุดท้ายมันก็เป็นจุดจบแบบเดียวกัน นะครับ มันก็จุดจบแบบเดียวกันขี้ข้าทักษิณทำเพื่อทักษิณไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปกว่านั้น ก็แค่เปลี่ยนรูปแบบ การสู้หลอกใช้เด็ก แต่ก่อนหลอกใช้เสื้อแดงตอนนี้ก็มาหลอกใช้เด็กนะหลอกใช้เด็กเป็นเครื่องมือโดยอ้างประชาธิปไตยอ้างอะไรต่างๆเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอเป็นแบบวัยรุ่นมากขึ้นนะมีเพลงแรปมีเพลงประเทศกูมีมีอะไรเอาใจวัยรุ่นเพื่อหลอกใช้เด็กวัยรุ่น นะให้มาตายแทนแค่นั้นเอง นะฮะสุดท้ายมันก็เป็นขี้ข้าทักษิณทั้งหมดนั่นแหละ ที่บอกว่าก้าวข้ามทักษิณก้าวข้ามทักษิณเนี่ยก้าวไหมพ้นไหม <laughs> นะเดี๋ยวสุดจบมันก็เหมือนขี้ข้าทักษิณทุกคนนะครับไอ้จอมเพชรประดับไอ้อ้ำเนโกะ นะไอ้งอกเจียมไอ้ประวินทุกคน หนีตามช่องทางธรรมชาติ ไอ้แพนกวินเนี่ยนะครับที่มันปากดีบอก โดนหนึ่งหนึ่งสองก็จะไม่หนีก็ยอมติดคุกเนี่ยเดี๋ยวจะคอยดูกันแล้วกัน นะครับเดี๋ยวจะคอยดูกันแล้วกัน ขนาดหัวหน้าใหญ่มันยังหนีเลยภาษาอะไรขนาดพระมันยังหนีเลยเนี่ย พระยังมาขอเงินบริจาคหนีเลยเนี่ย ภาษาอะไรกับแกนนำมันก็พูดหลอกแกนมันก็พูดหลอกเด็กหลอกมวลชนไปงั้นแหละ นะครับเห็นไหมฮะผสมพันธุ์กันเรียบร้อยครับ เฮียส้มผสมไดโนเสาร์แดงครับแต่แดดแดดแห่ศพกันฮะ <laughs> แต่แดดแดดแต่แต่แต่แดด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 แต่แดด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  อย่าลืม กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ